สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ พบกันคลิปนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามนะครับ เดี๋ยวจะขอไล่ตอบสองคลิปนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอพูดถึง TAPAC นะครับถามถึงเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็สะสมอยู่สองบาทกว่านะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมดูก็คือดูในมุมมองของเรียกว่างบการเงินนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่ผมคอยเกาะติดอยู่นะครับ เป็นงบการเงิน ซึ่งจริงๆนะครับ เวลาเราวิเคราะห์งบเนี่ยนะครับ หรือวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ย เราต้องมองหลายๆมุมครับ ส่วนถ้าเป็นโมเดลธุรกิจนะครับ เรื่องของโมเดลธุรกิจเนี่ย ผมพยายามจะไม่ไปแตะนะครับ ก็คือแต่ละธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้านนะครับ เราก็ต้องไปฟัง Opportunity Day นะครับ ก็คือวันประชุมผู้ถือหุ้นฟังผู้บริหารพูดนะครับ เราจะได้ภาพมากกว่า แต่ผมขอพูดในมุมมองของงบการเงินครับ ซึ่งมันเป็นก็เป็นมุมมองอดีตนะครับ มุมมองอดีตไม่ใช่ปัจจุบันหรืออนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะดูเป็นข้อมูลเป็น backup background ครับ แล้วก็เราก็สามารถพยากรณ์อนาคตนะครับได้บ้างครับด้วยข้อมูลที่เป็นอดีตครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราฟังมุมมองเรื่องของงบตรงนี้นะครับ ท่านก็ต้องเอาไปใช้วิจารณญาณนะครับ ต่อไปเนาะไปดูเรื่องของข่าว ไปดูเรื่องของโมเดลธุรกิจต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ มันไม่ง่ายนะ ในการลงทุนตลาดหุ้นนะครับ ทีนี้ในมุมมองของงบนะครับ ล่าสุดก็สองบาทกว่านะครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม นะ นี่คือข้อมูลวันที่ สิบสองนะครับ ก็ถือว่าสองบาทหกสิบแปดนะครับ เราก็เอาไปทำความรู้จักนะครับหุ้นตัวนี้มากขึ้นนะครับ ก็ดูหัวข้อข่าว ซึ่งหลักๆตอนนี้นะครับ ที่ผมดูก็เป็นงบประจำปีนะครับ งบประจำปีก็กดเข้าไปนะครับ พบว่าขาดทุนนะ ถ้าขึ้นวงเล็บนี้คือขาดทุนนะครับ แต่ก็ขาดทุนน้อยลงนะครับ น้อยลงปี หกสาม เนี่ยขาดทุนอยู่หน่วยพันบาทตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าขาดทุนอยู่ สี่สิบเจ็ด ล้านนะ ปีนี้ขาดทุน สิบสอง ล้านนะครับ ก็ตีเป็นต่อหุ้นแล้วก็ขาดทุนอยู่ สาม ตังค์นะครับ ปี หกสาม ขาดทุนอยู่ สิบเอ็ด ตังค์นะครับ ก็ถือว่ายังคงขาดทุนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับหุ้นที่งบขาดทุนเนี่ยผมมักจะไม่ค่อยแนะนำนะ ให้เราถือสะสมยาวๆนะครับ แต่ถ้าเราจะเก็งกำไรนี่ก็อีกอีกแนวหนึ่งนะ เราอาจจะต้องไปแนวเก็งกำไร ครับ เช่นว่าขาดทุนน้อยลงเนี่ยโอกาสที่มันจะ turnaround หรือมันจะกลับมาเนี่ย เราก็เล่นธีมนั้นนะครับ แต่ถ้าเราจะบอกว่าเรา ลงทุนเพราะเป็นหุ้นพื้นฐานดีเนี่ย เราอาจจะ ถ้าดูงบขาดทุนเนี่ยมันคงไม่ใช่พื้นฐานดีครับ งบงบดีๆมันคงไม่ขาดทุนนะครับ เว้นแต่ว่าเจอเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายจริงๆนะครับ เช่น เจอเข้าไปนะครับ โดนปิดอย่างเงี้ยโดนสั่งปิดอย่างเงี้ย ด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ โดนสั่งปิด เช่น เรื่องของโควิดอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนสนามบินเนี่ยโดนปิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สุดวิสัย นะครับ มันขาดทุนพวกนี้เราก็พออนุโลมได้นะครับ แต่ถ้าเหตุเหตุการณ์ปกติดำเนินธุรกิจปกติแล้วขาดทุนเนี่ย ผมว่ามันก็ ชักเสียวๆนะ ใช้คำว่าใช้คำว่าแบบไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะครับ อาจจะเป็นลงทุนแนวเก็งกำไรครับ เพราะหุ้นตัวนี้ถ้างบขาดทุนเนี่ยผมมักจะบอกเลยว่าเราก็อย่าไปยุ่งนะครับ ถ้าเราถ้าเราจะไปยุ่งเนี่ยเราต้องเก็งกำไรนะครับ ก็คือต้องคาดการณ์ต้อง มีข้อมูลข่าว ต้อง ดูข้อมูลให้เยอะขึ้นนะครับ ดูจากงบแล้วก็ เราก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ปันผลเองก็ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำอะไรนะครับ TAPCO นะครับ เว็บไซต์เขา นะครับ ก็กดเข้าไปดู ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูข้อมูล ข้อสารสนเทศตรงนี้ดีกว่า ครับ แล้วก็เลื่อนมาดูที่ลักษณะธุรกิจ นะครับ ผลิตชิ้นส่วนพลาสติก นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ มีบริษัทย่อยทาปาโกโมจำกัด ผลิตแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกนะครับ แล้วก็ มีการขยายการลงทุนนะครับ ไปในธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ด้วย ในประเทศสวีเดนนะครับ ก็ไปต่างประเทศ แล้วก็ มีธุรกิจค้าปลีกเครื่องสำอางนะครับ ผ่านบริษัทย่อย แต่นะครับ รายย่อยเนี่ยนะครับ ปี หกสี่ ปี หกห้า เทียบกันแล้ว รายย่อยเพิ่มขึ้นนะ อันนี้หมายความว่า รายใหญ่นะครับ มาดูรายใหญ่ อันดับหนึ่งถือหุ้นใหญ่อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพออุ่นใจได้นะครับ คุณสุรชัย ครับ แต่ถ้าว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยถือหุ้นอยู่ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะครับ รายย่อยถืออยู่เยอะอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็แนะนำหลีกเลี่ยงนะครับ ในแนวพื้นฐานนะ แต่จะเป็นแนวกำไรก็แนวเก็งกำไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ จัดหุ้นตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มแนวเก็งกำไรนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวพื้นฐานก็ ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยมันควรจะสัก ยี่สิบ ขึ้นหรือ สามสิบ ขึ้นนะครับ ถึงจะดีนะ แล้วก็ free float ไม่ควรเกิน ห้าสิบ ก็ยังพอโอเคอยู่นะครับ นี่คือดู เรื่องของ free float ก็ถือว่าเป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่ต้องมาใช้ในการคิดนะครับ วิเคราะห์ สมมุติถ้ามีแต่รายย่อยถือเนี่ยนะครับ หุ้นตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เก็งกำไรกันอย่างเดียว นะครับ ไม่มีเจ้ามือไม่มีเจ้าของ ก็เป็นหุ้นที่รอวันตายนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นที่มีเจ้ามือมีเจ้าของมีคนดูแลนะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ คุณสุรชัยควรจะถือหุ้น หรือว่าเป็นกรรมการด้วยนะครับ มีอำนาจในการตัดสินใจมี บริหารด้วยนะครับ ซึ่งประธานกรรมการคือใครนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณสุรชัยนี่คือนักลงทุนนะนะครับ ไม่ได้มีสิทธิ์ในการบริหาร นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าไม่ดีนะ ผมมองว่ามันก็ จริงๆควรจะ ถือหุ้นใหญ่ด้วย แล้วก็เป็นกรรมการด้วยนะครับ เป็นประธาน บริษัทด้วยอย่างนี้นะครับ คือเขาจะทำทุกอย่างเพื่อได้มีกำไรถูกไหมครับ แล้วก็ปันผลนะครับ แต่ถ้า คณะกรรมการเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถือหุ้นเลยเนี่ยเขาก็ทำงานนะครับ กินเงินเดือนไปสบายๆเรื่อยๆนะครับทำไปนะครับ อันนี้คือแนวคิดที่ที่ผมมองนะ ผมมองว่ามันก็แตกต่างกันกับคนที่เป็นเจ้าของนะครับ เขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กำไรนะครับ เขาก็ได้กำไรด้วยถูกไหมครับ แต่ถ้าเขาจ้างคนมาบริหาร คนบริหารเขาก็ทำตามหน้าที่เขานะครับ เขาก็อาจจะทำเต็มที่แต่ว่า อาจจะไม่ได้มีมีฟีลลิ่งของการเป็นเจ้าของนะครับ นี่คือความรู้สึกนะ ครับ ผมจะชอบหุ้นที่ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ เป็นคณะกรรมการเป็นประธาน ครับ เป็นกรรมการก็ยังดีนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ไปดูเรื่องของ กำไรสะสม ครับกำไรสะสมก็ยังมีโอเค ครับ นี่นี่ก็เพิ่มขึ้นนะ นี่เขาเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้นี่หมุนเวียนก็เพิ่มขึ้น ครับอันนี้ก็ต้องระวังนะ สินค้าคงเหลือ อ่าอันนี้สินค้าคงเหลือก็เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่า มีสัญญาณไม่ค่อยดีนะ จากที่เมื่อก่อนคงเหลืออยู่สี่ร้อยล้านสมมตินะครับ มาปีนี้เหลือพันล้านเนี่ยนะครับแสดงว่าของค้างสต็อกอยู่เยอะนะครับพอของค้างสต็อกอยู่เยอะบางครั้งมันก็ต้องเสียค่าดูแลค่าบำรุงรักษาต่างๆครับอันนี้ก็ต้องระวังนะ นี่คือจุดที่ต้องระวังนะครับ แล้วก็เรื่องหนี้สิน ครับแล้วก็ หุ้นตัวนี้นะครับรายได้ดีนะ สองพัน ล้านนะครับ แต่ต้นทุนเขาก็เพิ่มตามนะครับ ต้นทุนเขาก็เพิ่มสูงพอสมควร นะครับ รายได้เขา สองพันห้าร้อย ต้นทุนเขาก็สอง สองพันสองร้อย แล้วนะครับ รวมค่าใช้จ่ายและค่าบริหารต่างๆด้วยก็โอ้โห สองพันห้าร้อย นะครับกำไรบางเฉียบนะครับ กำไรบางเฉียบเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้นะครับ กำไรเขา ผมไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถ้าเป็นแนวพื้นฐานนะ ผมแนะนำให้ดูอัตรากำไรสุทธิตรงนี้ครับ ควรจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหมายความว่าไงครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราลงทุนไปหนึ่งร้อยเราได้กำไรมาสิบบาท นะครับมากกว่าสิบ เป็นธุรกิจที่คู่แข่งน้อยนะครับเป็นธุรกิจผูกขาด ครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะแต่ถ้ากำไรเขาบางเฉียบ แสดงว่ามีเป็นตลาด เรดโซนนะครับก็คือคนแข่งขันกันเยอะ นะครับก็เลยต้องหั่น เรียกว่ากำไรลงมาเพื่อต่อสู้กันในตลาดนะครับ เพราะมันจะเหนื่อยนะครับกำไรสุทธิต้องมากกว่าสิบนะ เพราะหุ้นตัวนี้ผมก็จัดกลุ่มให้อยู่ในกลุ่มของเก็งกำไรนะครับถ้าจะเล่นหุ้นตัวนี้ก็ต้องเก็งกำไร นะครับ ถ้าจะเล่นถือเก็บสะสมนะครับเชิงพื้นฐานเนี่ยก็ไม่เหมาะนะครับ ต่อไปไปดูจังหวะของกราฟบ้างครับถือว่าเป็นอีกอีกข้อมูลหนึ่งนะครับเอามาใช้ในการวิเคราะห์ตัดสินใจนะ กราฟเองก็ถือว่าอยู่ในโซนล่างนะ indicator ต่างๆก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ อ่านะครับยกยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นก็ถือว่าน่าสนใจนะครับนี่คือกราฟเดือนนะ ถ้าผมดูกราฟ week ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ โอเคมันก็คือยกขึ้นนะครับแล้วอยู่ในโซนสะสมนะครับ นี่คือถ้าเรามองในเชิงของกราฟก็ถือว่าเป็นจังหวะ ที่อยู่ในโซน พักฐานนะครับ เป็นโซนซื้อนะครับก็อยู่ข้างล่างนะเป็นโซนซื้อขึ้นไปโซนขายนะครับ ตรงนี้ก็ลงมาก็ถือว่าเป็นโซนซื้อนะครับนี่คือมองในมิติของจังหวะ ของกราฟนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ากราฟบอกว่าเป็นโซนซื้อนะครับแต่พื้นฐานเองนะครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ประเมินใช่ไหมครับ ถ้าประเมินพื้นฐานเนี่ยผมให้เท่าไหร่ นะครับ อ่าตรงนี้ถือว่าขาดทุนก็ถือว่าหลีกเลี่ยงนะแต่ถ้าเราจะบอกว่าพื้นฐานเท่าไหร่เนี่ยผมอาจจะย้อนกลับไปดูปีหกหนึ่งหกสองก่อนโควิดนะครับ ผมว่าพื้นฐานไม่ควรเกินสองบาท นะครับ บาทเจ็ดสิบ บาทเก้าสิบ แถวๆนั้นนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าสองบาทตรงนี้ผมมองว่ามันก็ มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ มูลค่าตลาดครับ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ สินทรัพย์ก็ สองพัน ถ้ามองในมิตินี้ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเรามาเจาะในสินทรัพย์ สองพัน เนี่ยประกอบด้วยหนี้สินโอ้โห นะครับหนี้สินเขา หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนทุนค่อยๆลดลดลงด้วยนะครับ จาก หนึ่งพัน หนึ่งพัน เหลือ เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อยสี่ เป็น เก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับเหลือมาเป็น เก้าร้อยเจ็ด สัญญาณไม่ดีนะครับตรงนี้ ส่วนผู้ถือหุ้นกำไรหายนะครับทุนหาย หนี้สินเพิ่ม นะครับ เพราะฉะนั้นก็หุ้นตัวนี้ก็ไม่แนะนำนะครับเอาคำว่าไม่แนะนำดีกว่า สัญญาณอันตรายนะครับ หนี้สิน นะครับเมื่อกี้เราดูหนี้สิน ที่เพิ่มขึ้นก็เป็นหนี้ระยะสั้นด้วยนะครับ หนี้ระยะสั้นก็เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวนะครับแล้วก็หนี้ หมุนเวียนก็เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องหนี้สินแล้วก็ทุนก็ค่อนข้างที่จะ ลดลงครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับหุ้นตัวนี้แต่ถ้าจะเก็งกำไรก็อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะ โอเคครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะ ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ